คืนแรกในบ้านเก่าหลังนี้ ความเงียบงันมันกัดกินใจฉันจนรู้สึกหนาวสะท้าน ทั้งที่อากาศก็ไม่ได้เย็นอะไรนัก พอตะวันลับฟ้า ความมืดก็เข้ามาแทนที่ทุกซอกมุม เสียงจิ้งหรีดเรไรดังมาจากสวนนอกบ้าน เป็นเสียงเดียวที่ฉันได้ยินตอนนั้น แต่แล้วก็มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา มันเป็นเสียงขูดเบาๆ คล้ายเล็บกรีดกับเนื้อไม้จากชั้นบน ฉันพยายามไม่สนใจ คิดว่าเป็นหนูตัวเล็กๆ หรืออาจจะเป็นกิ่งไม้เสียดสีกับหลังคา แต่เสียงนั้นกลับมีความสม่ำเสมอเกินไป ไม่ขาดไม่เกิน ราวกับใครกำลังลากอะไรบางอย่างช้าๆ ซ้ำๆกันอยู่ในห้องนอนใหญ่ที่ถูกปิดตาย ฉันลุกขึ้นเดินไปหยุดตรงบันไดไม้ ใจเต้นระรัว เสียงนั้นดังชัดขึ้นเมื่อฉันเข้าใกล้ มันไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงหนูที่ฉันเคยได้ยินแน่ๆ มันไม่ใช่เสียงของสิ่งมีชีวิตทั่วไป มันเหมือนเสียงของใครบางคนกำลังบรรจงเคลื่อนย้ายอะไรสักอย่างที่หนักอึ้งช้าๆ ผ่านพื้นไม้ที่ผุพัง ฉันค่อยๆก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น ความมืดด้านบนดูจะกลืนกินทุกสิ่งจนมองไม่เห็นอะไรชัดเจน เสียงนั้นยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่อง ลาก ขูด ลาก ขูด และเมื่อฉันไปยืนอยู่หน้าประตูห้องนั้น เสียงก็เงียบไปทันที ความเงียบที่เข้ามาแทนที่เป็นความเงียบที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเดิมซะอีก แต่แล้วก็มีเสียงหนึ่งแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากใต้ประตู มันไม่ใช่เสียงลมพัด ไม่ใช่เสียงหนู มันคือเสียงคล้ายการถอนหายใจยาวๆแผ่วเบา จนเกือบไม่ได้ยิน ราวกับใครบางคนเพิ่งจะหยุดการกระทำอันเหน็ดเหนื่อย และกำลังยืนอยู่หลังประตูบานนั้นเพียงลำพัง ฉันไม่รอช้า รีบวิ่งลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต และไม่เคยเปิดประตูห้องนั้นอีกเลยจนทุกวันนี้ เสียงนั้นยังคงเป็นปริศนาที่ฉันไม่กล้าไข แต่ฉันรู้แน่ว่ามันไม่ใช่หนู ไม่ใช่ลม และมันยังคงอยู่ในห้องนั้นเสมอมา